อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ที่ไม่จะได้ยิน
ปัณวัฒน์
เป็นยังไงอ่ะ
นะ แป๊บนึงนะคะครูอ๋องขออนุญาตนะคะ คุณแม่ คุณแม่ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
ได้ยินค่ะ
แม่ปัณวัฒน์ แล้วคุณแม่ได้ยินไหมคะ
ไหนไหนเพื่อน
นั่งนั่งดีค่ะลูก
บอกไปจอเลย
คุณครู
จอ
ไปลอง
จอ แม่ไม่เห็นเรา
จะไปหลังไหม
เขาเป็น ได้รอด้วยกันนะ ว้า
PowerPoint ขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น PowerPoint ขึ้น
โอ้ เดี๋ยวถ้าวาดอะไรไม่ได้ก็จะไม้ฟาดนะปะก้อน
อะไรไหนเด็กคนไหน อ่อมยิ้ม
อ่าพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเคครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ ศิลปะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกัน
ที่พระอาครู
อ่า อันแรกเรามาดูกันก่อนเลยนะครับ คือการสังเกตกับงานศิลปะ การสังเกตหมายถึงการใช้ตา หู จมูก ปาก แล้วก็มือนะครับ
รูปเรา
ตาเอาไว้ทำอะไรเอ่ย อ่าเอาไว้ดู หูเอาไว้ทำอะไร
โอ้ยทำ
ค่ะ
หูเอาไว้ฟัง จมูก จมูกเอาไว้ทำอะไรลูก
ไปดมกินค่ะดม
ครับดมกลิ่น ปากเราเอาไว้ทำอะไร
ไว้กิน
ไว้พูดไว้กินครับ อ่า ส่วนมือเอาไว้ทำอะไรลูก
record ก็ได้
เอาไว้หยิบสิ่งของ
มือเอาไว้จับ เอาไว้สัมผัสสิ่งของต่างๆนะครับ นะ เรามา นี่รูปแรกคือหู ไอ้สองปาก ตา
อัดอยู่
จมูก มือ ต่อมาเป็นธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยแบ่งตามลักษณะ การเกิดออกเป็นสองลักษณะ หนึ่งคือเกิดขึ้นโดยฝีมือของมนุษย์ ต่อมาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อ่า เรามาดูกันก่อนเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ อันแรกคืออะไร รูปอะไรลูก
รถ
อ่าสีแดงสวยงามเลยเห็นไหม รถยนต์นะครับ ต่อมาเป็นอะไรเอ่ย
ดูอะไรให้ดูเรียน
กล้องถ่ายรูปอ่า ต่อมาเป็น อันนี้อะไร
บ้าน
บ้านถูกต้องครับ อันนี้คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ต่อมาเป็น เกิดเองตามธรรมชาติ อันแรกคือรูปอะไรลูก
ทะเล
ทะเลนักเรียนเคยไปไหมทะเล
ดูดิ เปิดกล้อง
สวยงามไหมครับ อากาศเย็นสบายหรือว่าแดดร้อน
เออ
ตาหนังตาหนู
อ่าต่อมาเป็นอันนี้ป่าไม้หรือต้นไม้นะครับ
ได้ยินปะล่ะ
คุณครูเดียว
อ่า
มานั่งนี่
ที่อันนี้ไม่ได้
ต่อมาเป็นอันนี้อะไรเอ่ย
เปิดกล้องให้ครูดูดิครูดู
นก
ข้าวอะไรที่วันไม่ได้กินข้าว
อ่าอันนี้นะครับคือ
นะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ
ใจไม่เห็นเลย
ต่อมาเป็นรูปร่างในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
คนมีเด็ก
อันแรกคือ รูปร่างเส้นขอบนอกของสิ่งต่างๆแสดงให้เห็นขอบเขตของสิ่งนั้น อันต่อมาคือรูปร่างในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแบ่งตามลักษณะการเกิดได้ดังนี้ อ่า เรามาดูฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับนั่นก็คือรูปร่างของสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อันแรกรูปอะไรเอ่ย
ได้ไหม
ใบไม้ อ่า อันที่สอง อ่าต้นไม้
ดูนั่นแหละก็ดูมันนั้น
อันที่สาม
เราก็ต้อง
ปลา นี้เรามาดูรูปร่างสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมั่งนะครับอันแรกคือ
เก้าอี้
เก้าอี้
ไม่รู้ว่าทำยังไงให้เป็น
อ่าอันที่สองคือ นาฬิกาและอันที่สามคือ
ไหนอะดู
อันไก
กรรไกรอ่าและอันนี้นะครับก็คืองานที่ครูอ๋องจะให้นักเรียนได้วาดรูปกัน นั่นก็คือ สิ่งของที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ
ศิลปะนี่แหละ
เปิดนักเรียนเปิดเลยเปิดนักเปิดสมุดวาดรูปเลย อ่าแล้วก็วาดเป็นลายเส้นเหมือนรูปที่ครูอ๋องให้ดูนะครับ
เราต้องเปิดกล้องที่แรกก่อน
เอาแค่หัวข้อเดียวนะนั่นก็คือสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติ
วาดกี่รูปครับ
ว่ากี่ลูก
วาดกี่รูปครูอ๋องขอสามรูปได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ได้ครับ
ได้ โอเคครับ
ไม่ต้องระบาย แค่ว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติตัวอะไรดีวาดเหมือนเหมือนกันไหม วาดปลาเลยนักเรียนวาดปลาเลยครับ
วาดปลา นั่นมาสิ
อ่าจะได้เหมือนเหมือนกันเนาะ
คุณให้คุณเรียนดู
วาดรูปปลาอะไรก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะไป นะ นะ ขอก่อน ไม่มีปลาไม่พออะไร
ดูไปลูก เปิดไม่ได้
วาดรูปปลาอะไรก็ได้ครับ วาดเสร็จแล้วโชว์ให้ครูอ๋องดูหน่อย
เร็ว
เสร็จยังลูก อ่ารูปปลา ไหนใครเสร็จแล้วโชว์ครูอ๋องหน่อย
นี่ดีๆสิ
เวลาเราทำงานเหนื่อยๆเราก็นึกถึงอะไรที่เราได้มามันก็เนาะ
มันกินข้าว
มันก็จะทำให้เรารู้สึกดีหน่อย
แม่ของหนู
อ่ารูปปลาเสร็จแล้วต่อไปรูปอะไรดี
เมื่อไหร่จะได้ครูดู
เนี่ยต้องมีเป้าหมายนะ ถ้าไม่งั้นเราจะไม่ไม่ได้อะไรไปเลย เราจะเหนื่อยแบบ เราจะเหนื่อยกับงานเราไม่ไม่มีอะไรที่เราเป็นอะไรของเราเลย อย่างไอ้นกเนี่ย มันเก่งนะมันทำตั้งแต่สมัยมันเป็นอัตราจ้างแล้วนะ มันเริ่มเก็บ เก็บคิดที่ซื้อเนี่ยรีสอร์ทอะไรมันเออเนี่ยมันเนี่ยต่อไปมันจะมีเยอะไอ้นกอ่ะ มันมีแล้วไงเริ่มมันมีแล้วตอนเนี้ย ถึงจะผ่อนก็เหอะใช่ไหมล่ะเดี๋ยวก็เป็นของมันเองหมดแหละ เป็นสมบัติของตัวเองหมด เนี่ยเทพต้องคิดดีแล้ว
เห็นไหม
พี่ถือว่าโชคดีที่พ่อแม่พี่มีรากฐานให้ไว้แบบ
พ่อคะเสร็จ
แบบว่า
รูปต่อไปรูปอะไรดี
ที่มีอะไรอย่างเงี้ยมีบ้านมีอะไรแล้วเนี่ยพี่ก็ไม่ต้องสร้างอะไรเลย
ต้นไม้อ่ะวาดต้นไม้เลย
โชคดีตรงเนี้ย แต่ว่า
ตรงเนี้ย สวย
นี่ไง เสียงเข้าค่ะพี่นุชปิดไมค์ค่ะเสียงเข้าหมดหมดเลยค่ะ
รู้แม่
จะให้
หนูก็ว่าสิ อะไร วาดต้นไม้ไงคุณครูบอกว่า
ขอดูต้นไม้หน่อยครับ
ต้นไม้เป็นต้นไม้ลูก
ว่าอะไรล่ะต้นไม้ภูเขาพระอาทิตย์อะไรกันว่าไปโอ้นี่มันวาดแต่เหมือนเดิมเลย
เพราะว่า
ว่าว่าไป
ไม่ต้องวาดตามหรอกพวกวาดที่เราวาดเป็น
คุณครูให้วาดสิ่งจากเกิดที่เกิดจากธรรมชาติใช่ไหมธรรมชาติ
ครับวาดสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติครับอันแรกเป็นรูปปลาอันที่สองเป็นรูปต้นไม้
เห็นไหม
อ่าเป็นรูปต้นไม้
ครูมองไม่เห็น
ธรรมชาติ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนครูอ๋องขอดูหน่อยครับ
เร็วนะเพื่อน
อ๋อโอเค
ลงกระลอก
วาดอะไรกันแบบดุร้ายหน่อยไหมครูอ๋องอยากได้สิงโต
ไม่ใช่
วาดเป็นไหม
คุณครูอ๋องอยากได้สิงโตได้ยินไหมคุณครูอ๋อง
สิงโตแล้วคะครู
ครับผมสิงโตครับ
สิงโตลูกว่าสิงโต
สิงโต
โตสิงโต
นี่
โตอ่ะมันก็มีหัวโตไงแล้วก็มี
เนี่ย
วาดกลมๆวาดวาดกลมๆโอ้โห
ว่าอะไร
ใหญ่ยัง
ไหนใครวาดแล้วโชว์ครูอ๋องหน่อย
นี่ไงคุณครูมาแล้วไง อย่างนี้แม่วาดเนี่ย
นี่วาดอย่างนี้เออวงกลมแล้วแบบนี้
ชื่อพี่เพน
มันเหมือนปากแมวไม่ปากคน
พอให้ออก หลังเข้าไม่ได้ไม่มาแล้วคนต้องนั่งเรียนเอง
ไหนใครวาดแล้วโชว์ครูอ๋องหนะครับ
โต
ใครเข้ามาแล้วอะไรโผล่หัวมาด้วย
เอาสิวาดหัวไป
ใช่ใช่
หัวอย่างนั้น
ของเราปิดมา
ประมาณนี้ ไม่ใส่ตาอย่างนี้
นี่แค่นั้นแหละไม่ต้องทำนี้แล้วก็ลากมางี้ไง เออเนี่ย
ว่าอะไรเนี่ย
สิงโตมันเป็นหมา
น้ำเข้าเดี๋ยวมันเผ็ด
นี่เอาลงมางี้
สิงโตเสร็จยังครับ
โตมา
อ่าสวยงาม ต่อไปรูปสุดท้าย
เดี๋ยว
เอารูปงู
เป็นหมาแล้วคือ
อะไรก็ว่าไปเถอะ
วาดรูปงูให้ครูอ๋องดูหน่อย
งูงูงู
งู ว่า
งูว่ารูปงูยังไม่เสร็จแต่ว่าต้องโชว์
วาดงูเลื้อยไม่เป็นอ่ะ
ไม่แล้วลูก
ห้ามห้ามใครวาดให้
เข้าใหม่แล้ว เร็วๆไวไฟมา
ตัวใหญ่สิ
เรียนไม่ทันแล้วเนี่ย
ใครเสร็จแล้วนะครับ หลังจบไลฟ์ให้ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มเหมือนเดิมนะไม่ต้องระบายสีนะลูก
ไปก็เขียน
ภาพที่หนึ่งภาพที่สองอันนี้ภาพที่สามสิงโตภาพที่สามอันนี้ภาพที่สี่ มีสิงโตด้วย
ถามครูว่า ก็อยาก
ครูอ่องคะว่าปั๊บอิดได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ทำไมวันนี้สัญญาณ ไปพออื่นเดี๋ยวไหมคะ
มันไปไอโฟนเครื่องไหนแม่ก็ไม่รู้นะนู่น
ไหนอะ
เขาไปออกไปเครื่องนู้น
หัดอะไร
หามาเครื่องนู้น
คะ มีรูปอะไรอ่ะ
งูเสร็จยังบอกคุณครูครับงูเสร็จแล้วงูก็ไม่สวยหรอก ต้นไม้ครับ
บอกว่า บอกว่าว่าถึงงูบัว
วาดงูเห่าตัวน้อยนึง
ออกไปอยู่นอกถนนใช่ปะ
รูปพ่อ เขียน
น่ากินแล้วนะ
คะ
ครูเขาน่าจะดุกว่า
ตะกี้ที่มันสะดุดอ่ะ ครูให้วาดรูปสามอย่างใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
วาดรูปสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหมคะ
อ่าวาดแค่รูปสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ
ขอให้วาดแล้ว แล้วก็
แล้วเนี่ย
เสร็จแล้วก็ไม่ต้องระบายสี
กี่รูปคะ
เกิดเองธรรมชาติ
แต่ว่า ไม่ใช่ปิ้น
มันไม่ ก็ไม่เลขแปดไม่ใช่เหรอทุกวัน อยู่
อ่าไหนใครเสร็จแล้วครูอ๋องขอดูหน่อยชูหน่อยเร็ว ครับ
ดีๆครูไม่เห็นนะ
สวยงาม
เย้เย้
ดูดูให้สิ งาน
มันไม่ค่อยสำ
ค่อยไปวาดเลย
ได้รูป มันวาดไม่ได้
แล้วไม่เป็นไรจากวัน
มันอยู่ที่บน เกี่ยวว่าแสดงว่าเขาเล็งไว้ที่บนนั้นเมื่อกี้เนี้ย อืม
อย่าหลุด
มันเป็นสี ไม่ได้ถ้ามันเป็นสีขาวหมดนะเดี๋ยวมันก็จะหายอย่างเงี้ย
วาดรูป ต้นไม้ดิ
หนูหนูไม่เป็นหนู
ก็แม่สอน ไม่ได้
รูปแรกเป็นรูปอะไรลูกทบทวนอีกทีหนึ่งรูปแรกคือรูปอะไร
รูปแรกรูปอะไร
ปลาวาฬ
อ่ารูปปลารูปที่สองรูปอะไรลูก
ต้นไม้
ต้นไม้รูปที่สาม
อะไร
รูปที่สี่
งู
อืมทั้งหมดสี่รูปโอเคนะครับ มีใครไม่ทันไหม
มือเลยยกมือเลย
บอกครูออก
ยังไม่ทัน
หนูไม่รู้รูปที่สี่หนูไม่ทัน
ไอ้รูปแรกรูปปลานะครับ รูปปลาใครยังไม่ได้วาดเอ่ยวาดเลย รูปปลา
แป๊บนึงนะคะ
หนูว่าไม่รู้รูปอะไร
รูปที่หนึ่งรูปปลานะครับ
รูปหนึ่งว่ารูปปลา
อ่าวาดเลย รูปที่หนึ่งรูปปลา
รูปที่สี่รูปงูกัญญาลักษณ์
รูปที่สองรูปต้นไม้
ก็ดูตัวอย่างนี่ไง
นี่เป็น
เอาเหมือนได้
นี่
รูปที่สองต้นไม้
ไม่ทำได้
อ่ารูปที่สามรูปที่สามสิงโต
สามสิงโต
เออก็ยากมาสิ
ครูดูอยู่
ก็ลงมาอย่างนี้
อ่ารูปที่สามสิงโต รูปสุดท้ายรูปงู
เราเอ็กขอเลย
งูใช่ไหม
ดูตัวอย่าง
อาวาดวาดตามที่คุณครูบอกเลยลูก
โอเค
วาดปลาปลา
เอางู
ไม่ใหญ่
เร็วได้ส่ง
แม่ว่า
มีใครไม่ทันไหมครับ
ก็ได้วาดปลา
ดูก็นี่ไง
นี่รูปที่หนึ่งวาดตัวใหญ่ๆแม่สอนยังไง
ขึ้นขีด
เอาว่า
ตัวตามมันเอาค่ะเลยวาดค่ะ
ครูค่ะต้องระบายสีด้วยไหมคะ
สีไม่ต้องระบายค่ะ
วาดงูเร็ว
นี่ ประมาณวาดครบแล้วก็เลยให้มันลงในกระดาษไม่อยากให้มันลบ
สี่ตัวเลยเหรอ มันอยู่บนต้นไม้
ต้นไม้ ไอ้ลูก ต้นไม้
นี่ไง อาสิงโต
มีผมสิงโตว่ายังไง
เลยเออ
ว่าไม่เป็น
โอ้ วาด
อะไรอ๋อ
ความ
อ๋อ
ต้นไม้ มันรากดินใต้ดินหรอกโคนที่มันโคนก็คือมันใต้ดินเนี่ยมันมองไปดิน
ได้ไหมครับทันทุกทันทุกคนนะ
ต้องเขียนชื่อ
เขียนชื่อด้วยครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มเหมือนเคย
แล้วก็อย่างนี้ไง
ใจครูดูครูดูครู
ให้เขาบ้าน
ชื่อเลยถ้างั้นตอนนี้จะเปิดด้วย
นี่เดี๋ยวมันลูก
โอเคครับ เดี๋ยวครูอ๋องขอจบการไลฟ์ไปก่อนนะ ให้นักเรียนไปทำงานให้เสร็จนะครับ
บายครูก่อนครับ
ไว้เจอกันคาบหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูก่อน